นะ พระไตรปิฎกเล่มที่19ข้อที่4ไล่จากข้อที่4กับข้อที่5อ่านให้ฟังนะ ความเป็นมิตรดีเป็นพรหมจรรย์ทั้งสิ้นนะพรหมจรรย์นี่คือความพ้นทุกข์นะ จัญญะจริยาพรหมคือเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเมตตาปรารถนาดีต่อตนเองคนอื่นสัตว์อื่น กรุณาก็คือลงมือทำ นะ ตามที่มุ่งหมายนั้นมุทิตายินดีที่เกิดดีขึ้น นะแม้ดีไม่เกิดขึ้นก็ยินดีที่ได้ทำดีให้ดีที่สุดแล้วอุเบกขาก็ปล่อยวางความ ทุกข์ได้ปล่อยวางความทุกข์ความยึดมั่นถือมั่นอันเป็นเหตุแห่งทุกข์ทั้งมวลได้ นะปล่อยวางให้เป็นไปตามวิบากดีร้ายของแต่ละชีวิต ทำดีให้ดีที่สุดให้โลกให้เราได้อาศัยก่อนที่ทุกอย่างจะดับไปเท่านั้น นะ ก็สรุปแล้วก็คือพลังพ้นทุกข์นั่นเอง นะเป็นทั้งหมดทั้งสิ้นของการปฏิบัติสู่ความพ้นทุกข์ นะ ข้อที่4สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณนิคม ของชาว สักนะของชาวสักยะชื่อ สักระในแคว้นสักกะของ ชาวสักยะทั้งหลาย ครั้งนั้นท่านพระอานนท์เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายบังคมแล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่งครั้นแล้วได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญความเป็นผู้มีมิตรดีสหายดีมีเพื่อนดี นะ สัมปวังโกพ่อครูแปลอย่างหนึ่งว่ามีสังคมสิ่งแวดล้อมดีเนี่ยคำว่ามีเพื่อนดีเนี่ยรวมทั้งสิ่งแวดล้อมด้วยไม่ใช่แต่คน นะเป็นสังคมสิ่งแวดล้อมด้วย นะนี่เป็นกึ่งหนึ่งของพรหมจรรย์เทียวนะพระเจ้าข้าว่างั้นพระอานนท์มา ไปถวายไปทูลพระพุทธเจ้าว่าเป็นถึงครึ่งหนึ่งถึงของความพ้นทุกข์เลยนะพระยาข้านะมิตรดีสหายดีสังคมสิ่งแวดล้อมดีเนี่ยเป็นถึงครึ่งหนึ่งเลยนะพระยาข้าพระอานนท์ก็ยืดอกพูดเลยนะมั่นใจเลยนะ ข้อที่5พระผู้มีพระภาคตรัสว่าดูกระอานนท์ เธออย่าได้กล่าวอย่างนั้นอย่าพูดอย่างนั้นอานนท์เธออย่าได้กล่าวอย่างนั้น ก็ความเป็นผู้มีมิตรดีมีสหายดีมีเพื่อนดีมีสังคมสิ่งแวดล้อมดีเป็นพรหมจรรย์ทั้งสิ้นทีเดียวไงเป็นทั้งหมดทั้งสิ้นของการปฏิบัติสู่ความพ้นทุกข์ ดูกระอานนท์อันภิกษุผู้มีมิตรดีมีสหายดีมีเพื่อนดีมีสังคมสิ่งแวดล้อมดีพึงหวังข้อนี้ได้ว่าจักเจริญอริยมรรคประกอบด้วยองค์8จะกระทำให้มากซึ่งอริยมรรคประกอบด้วยองค์8ก็คือทางเอกสายเดียวสู่ความพ้นทุกข์จะมีความเข้าใจที่ถูกต้องมีการคิดพูดทำประกอบกิจกรรมการงานภาคเพียร นะมีสติแล้วก็ปฏิบัติอย่างมั่นตั้งมั่นจนพ้นทุกข์ได้อย่างถูกต้องคือมรรคมีองค์8สมาธิ นะอย่างนี้เป็นต้นนะนี่พระพุทธเจ้าก็ตรัสอย่างนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย นะ พลังรวมจึงเป็นพลังที่ทำให้ปฏิบัติได้มีฤทธิ์ที่สุด นะ พระพุทธเจ้าจึงมีการให้ไปวัดไปวาทุกวันพระนะ8 ค่ำ 15 ค่ำอย่างนี้เป็นต้นไปรวมกันฟังธรรมแล้วก็ปฏิบัติหรือมีอปริหานิยธรรมให้ร่วมให้รวมกัน ธรรมที่เจริญอย่างเดียวไม่มีเสื่อมก็คืออปริหานิยธรรม7จึงต้องมีการร่วมกันรวมกัน ตั้งแต่มันประชุมกันเป็นเนืองนิดพร้อมเพรียงกันประชุมพร้อมเพรียงกันเลิกพร้อมเพรียงกันช่วยทำกิจ ใช่ไหมอปริหานิยธรรม7นะ พระพุทธเจ้าจึง ตรัสรู้พบว่าพลังรวมนี่สำคัญสำคัญขนาดไหนขนาดเมืองเล็กๆอย่างวัดชีเนี่ยเมืองใหญ่อย่างมคธยังตีไม่แตก ถ้าปฏิบัติอปริหานิยธรรม เนี่ยในพระไตรปิฎกเล่มที่10ข้อที่70มหาปรินิพพานสูตร พระพุทธเจ้าตรัสว่านี่ตั้งสติไว้ว่าทำไฉนหนอเพื่อนพรหมจรรย์ผู้มีศีลเป็นที่รักที่ยังไม่มาขอจงมาเถิดผู้ที่มาแล้วขอจงอยู่เป็นสุขให้คนดีมีศีลนี่แหละมาอยู่ร่วมกันมาทำสิ่งที่ดีร่วมกันมาทำอะไร นะสวิตชิ่งไม่มานะ <laughs> มันประชุมมาแล้วมาแล้วนะอันนี้มาแล้วนะธรรมที่เจริญอย่างเดียวไม่มีเสื่อมนี่อปริหานิยธรรมนี่มันประชุมกันเป็นเนืองนิด คนดีมีอริยศีลนะคนดีมีศีลนะรวมพลคนดี นะนี่มันประชุมกันเป็นเนืองนิดพร้อมเพรียงกันประชุมพร้อมเพรียงกันเลิกพร้อมเพรียงกันช่วยทำกิจ ไม่บัญญัติสิ่งที่พระเจ้าไม่ทรงบัญญัติไม่เพิกถอนสิ่งที่ทรงบัญญัติแล้ว นี่ก็เชื่อความดีคำสอนของพระพุทธเจ้า สักการะเคารพนับถือบูชา นะภิกษุผู้เป็นเถระผู้ใหญ่เป็นสังฆปรินายกก็คือผู้นำจะเป็นนักบวชหรือฆราวาสที่มีคุณธรรมลดกิเลสได้และเชื่อฟังถ้อยคำของท่านท่านจะรู้ทางนี้ทีไล่ของความเสื่อมความเจริญ นะ ไม่ตกอยู่ในอำนาจตัณหาอันจะก่อให้เกิดภพใหม่กับภาคเพียรปฏิบัติศีล นะปฏิบัติศีลสมาธิปัญญาที่ถูกตรงเพื่อกำจัดกิเลสตัณหาไปเป็นลำดับ นะก็ยินดีในเสนาสนะป่าจัดสรรองค์ประกอบของป่าให้เป็นประโยชน์นะแล้วก็ นี่แหละ <coughs> นะยินดีที่ลดกิเลสได้ แล้วก็ตั้งสติไว้ว่าทำไฉนหนอเพื่อนพรหมจรรย์ผู้มีศีลเป็นที่รักที่ยังไม่มาขอจงมาเถิดผู้ที่มาแล้วขอจงอยู่เป็นสุข คนดีมีศีลมาทำสิ่งดีร่วมกัน นะร่วมพลคนดีนั่นเอง นะ เนี่ยก็เป็นพลังที่สำคัญที่สุดเพราะฉะนั้นเริ่มต้นที่เราพระพุทธเจ้าตรัสพึงตั้งตนอยู่ในคุณอันสมควรก่อนแล้วค่อยพร่ำสอนผู้อื่นภายหลังจากไม่มัวหมองท่านก็ตรัสอย่างนี้มันปฏิบัติที่ตัวเรานี่แหละก่อนนับหนึ่งที่เราแล้วมันจะมีพลังเหนี่ยวนำให้คนอื่นเป็นตามเป็นตามเป็นตามเสริมหนุนกันไปโดยตัวเราเอาตัวเราเองเข้าหาสัตบุรุษเข้าหาหมู่มิตรดีก่อนแล้วก็เริ่มปฏิบัติไปเรื่อยๆมันจะมีบารมีร่วมจะมีบารมีร่วมที่จะทำให้เรารู้ว่า เรานั้นได้มีการ ร่วมทำดีกับใครมาบ้างนะ จะเป็นอาจารย์ยังไม่รู้จะอธิบายยังไงนะนี่แหละจะเป็นพลังเราได้บารมีร่วมวันนี้แล้วมันจะมีคนที่เราได้ทำดีร่วมกันมาเนี่ยเขาจะได้พบได้เจอเราแล้วก็ จะเป็นพลังเหนี่ยวนำกันดึงดูดกันเหนี่ยวนำกัน นะให้ผู้นั้นผู้นั้นนั้นได้รับประโยชน์ ตามความดีที่ได้ทำมาร่วมกันทำมามันจะมีเขาเรียกว่ามีสายนะที่อาจารย์พยายามพูดเมื่อกี้ที่พยายามอ่านให้ฟังเนี่ยจะมีสายของเราอยู่ เราจะมีสายของเราที่เราได้ทำความดีร่วมกันมาอยู่ไม่ใช่ไม่มีนะมันจะมีอยู่ นะซึ่งจะมีความเข้มข้นขนาดไหนก็แล้วแต่ตามนั้นตามนั้นเขาก็จะเชื่อมโยงกัน มา อย่างนี้เป็นต้นแต่ละคนแต่ละคนจะมีสายของตัวเองมีสายหมายความว่าสายความดีที่ทำร่วมกันมา มีความดีที่ทำร่วมกันมาเดี๋ยวก็จะเต็มรอบก็จะได้พบได้เจอกันก็ชวนกันมาทำความดีต่อต่อต่อ มันจะเป็นอย่างนั้นจะมีอันนี้อยู่ ถ้าจับหลักตัวนี้ได้การพัฒนาชุมชน สังคมทำแบบนี้แหละ ทำแบบนี้แหละมั่นคงยั่งยืนที่สุดแล้วก็ ไม่เสียเวลา ไม่เสียเวลา อันนี้เป็นเวลาที่มีค่าที่สุดของชีวิตแต่ละภพแต่ละชาติแต่เท่าไหร่ก็เอาเราช่วยได้คนเดียวก็ถ้าเราไม่มีบารมีที่จะช่วยใครเลยอยู่กับหมู่มิตรดีไปเลยดีกว่านะสานพลังกันไปนี่จนกว่าบารมีเราจะมากชาติไหนชาติไหนก็แล้วแต่เดี๋ยวเราก็จะได้ช่วยไม่ไหมก็มีจิตอาสาที่มารวมกันรวมพี่น้องที่ได้ทำความดีร่วมกันมา พี่น้องที่เข้าค่ายได้ฟังไหนอ้าวมารวมกันปุ๊บเป็นไงพี่น้องก็สานพลังกันช่วยเหลือใช่ไหมจิตอาสาก็สานพลังช่วยเหลือพี่น้องก็เป็นอย่างนี้เป็นต้น ก็ช่วยเหลือพี่น้องไปก็เห็นไหมล่ะก็ช่วยกันไปได้ พอหลายท่านมีบารมีมากขึ้นมากขึ้นก็จะมีญาติพี่น้องมีเพื่อนฝูงมีคนที่เกี่ยวข้องก็จะได้ช่วยเหลือไปก็มีนะหลายท่านก็อ้าวนะก็มีคนก็ได้ช่วยเหลือผู้นั้นผู้นี้ไป นะ ผู้นั้นผู้นี้ก็จะมีองค์ประกอบจะมีเหตุปัจจัยที่ทำให้เราได้ช่วยเหลือคนนู้นคนนี้มันจะมีแล้วแต่บางท่านช่วยเหลือได้คือบอกความจริงออกไปแล้วก็ชวนมา เข้าค่าย <laughs> ชวนมาอบรมแต่เท่านี้นะไปช่วยเหลือคนอื่นมากกว่านั้นไม่ได้ไม่มีความสามารถฉันบอกเธอไม่ถูกหรอกเธอไปเองก็แล้วกันอะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> แต่บางท่านอธิบายได้ด้วยก็มีนะเธอเดือดร้อนอย่างนี้ทำอย่างนี้สิเดือดร้อนอย่างนี้ทำอย่างนี้สิเดือดร้อนอย่างนี้ทำอย่างนี้สิเอาพอบอกไปเขากลับทำได้ด้วยนะ เขาทำได้ด้วยก็มีคนที่มีความดีร่วมกันเนี่ยทำได้นั่นแหละเป็นความจริงที่เป็นไปได้จริงที่สุดแล้วเราก็มีความสุขที่สุดถ้าเราทำแบบที่อาจารย์ว่าเนี่ยเราจะมีความสุขที่สุดแต่ว่าถ้าเป็นแบบทั่วๆไปเป็นไงโอ้โหแบบทั่วๆไปนี่ไป กวาดเอาหมดเลยนะขี้หมูลาขี้หมาแห้ง นะไอ้ที่ดีไม่ดีปนกันหมดเลยแล้วเสร็จแล้วเป็นไงได้คนที่ไม่ดีสิมาป่วนเป็นส่วนใหญ่มันก็เลยได้คนไม่ดีมาแทรกแทรกแทรกกันทำงานกันไปไม่ออกแอดดัดแอดดัดแอดดัดนะ เผลอๆแรกๆทำไปได้ดีนะแต่ว่าไม่ได้ลดกิเลสเป็นไงโอ้พอมีผลประโยชน์ไม่ดีมากเนี่ย เป็นสิ่งที่เป็นสาระที่สุดวิทย์ควรได้ควรเป็นควรมี ให้ท่านเดินสอนไปเถอะ ให้ท่านแบกกันไปเถอะเราแบกไม่ไหว นะก็ต้องกวาดทิ้งไม่ปล่อยวางจริงๆไม่ใช่กวาดทิ้งอะไรเราพูดภาษาไปงั้นนะปล่อยวางไป แต่ปล่อยวางไปอย่างนี้ไม่ได้หมายความว่าสิ่งที่ทำนี่ช่วยท่านไม่ได้นะสิ่งที่ทำไว้นี่แหละจะบันทึกไว้ในจิตวิญญาณของท่านที่ยังช่วยไม่ได้ตอนนี้ เรายังช่วยไม่ได้ตอนนี้แต่สิ่งที่เราทำเนี่ยเป็นการช่วยตลอดเวลา หนึ่งช่วยตัวเองและคนที่พร้อมเนี่ยให้พ้นทุกข์สองช่วย ส่งคลื่นส่งข้อมูลออกไปเข้าไปในวิญญาณของผู้ที่ยังรับไม่ได้ตอนนี้ แต่บันทึกไว้ แล้ววันหนึ่งท่านจะเอามาใช้ เพราะฉะนั้นได้ช่วยตลอด เพียงแต่ว่าท่านยังไม่มีความสามารถที่จะปฏิบัติ ในชาตินี้หรือในเวลานี้เท่านั้นเองจะได้ปฏิบัติในช่วงเวลาต่อไปหรือชาติอื่นๆสืบไป เหมือนพระพุทธเจ้าและสาวกแท้ของท่านนั้นช่วยพระเทวทัต ทำให้ดูในแต่ละภพแต่ละชาติเปิดเผยความจริงออกไปปฏิบัติที่ตัวเองเปิดเผยความจริงออกไปเทวทัตก็บันทึกไว้ข้ามภพข้ามชาติข้ามภพข้ามชาติจนชาติที่มาเจอพระพุทธเจ้า นะอย่าเสียเวลาไปช่วยคนที่ช่วยไม่ได้เราต้องเลือกช่วยคนที่ช่วยได้เราไปช่วยคนที่ช่วยได้ก่อน